สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าในกรณีของการทำริมฝีปากนะครับจะมี 3 หัตถการในการทำริมฝีปากนะครับแล้วก็ใน 3 หัตถการนี้ก็จะมี จุดประสงค์ในการทำที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูกันว่าในกรณีอันแรกที่จะเล่าคือเรื่องของการทำผ่าตัดยกริมฝีปากนะครับ การทำก็คือว่าในกรณีของใครที่มีริมฝีปากตรงนี้ ยืดลงมายาวลงมานะครับก็จะทำยกขึ้นไปนะครับเพื่อให้ดูเด็กลงนะครับการทำริมฝีปากก็จะทำเป็นบูฮอนนะครับที่เคยเล่าให้ฟังนะเป็นบูฮอนนะครับก็ตัด นะครับ ปุ๊บแล้วเราก็เอาเนื้อตรงนี้ยกขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเป็นเหมือนข้างล่างนะฮะก็คือว่าตรงนี้ก็ถูกยกขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะของบูฮอนหรือ ตัดผ่าตัดยกริมฝีปากในส่วนนี้ก็จะสั้นลงนะครับ อันที่2นะครับนะ ก็คือว่าใน กรณีของที่มีเขาเรียกว่า มุมปากเนี่ยมันดูงุ้มๆหน่อยนะฮะอันนี้จะเป็นร่องมุมปากงุ้มๆนะครับเหมือนกับเป็นร่องน้ำลายงั้นนะฮะก็คือตรงนี้จะดูสังงุ้มลงนะครับในการทำผ่าตัดคนที่มีมุมปากงุ้มเนี่ยนะฮะก็เป็นการยกริมฝีปากนะครับก็จะลงแผลตรงนี้นะครับแล้วก็ยกในส่วนนี้ขึ้นไปยกส่วนนี้ขึ้นไปนะครับ หลังทำก็จะเป็นลักษณะของการตรงนี้ยกขึ้น นะครับ สองอันละอันที่3นะครับก็คือที่จะเน้นวันนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการทำให้เนื้อริมฝีปากตรงนี้ในส่วนนี้ดูหนาขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการทำยกริมฝีปากนะครับหรือว่า bullhorn lip lifting เนี่ยก็ทำให้ริมฝีปากเนื้อมากขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับนะแต่ว่าถ้าหากว่าบางคนเนี่ยต้องการให้ดูเยอะกว่านี้นะครับจะทำสิ่งที่เรียกว่า VY advancement นะครับ V ก็คือเป็นรูปตัว V แล้วก็ยืดออกเป็นรูปตัว Y นะครับโดยจะพลิก ริมฝีปากเนี่ยมาอย่างนี้ก่อนนะครับหลังจากที่พลิกขึ้นมาข้างบนปุ๊บแล้วก็ลงแผลเป็นรูปตัว V นะครับตัว V ตัว V แล้วก็ดันเนื้อตรงนั้นออกนะครับนะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผ่าตัดเล็กแต่ก็เป็นใช้เป็นยาชานะครับเรามาดูภาพในการทำนะก่อนทำอันนี้จะขอเน้นเฉพาะเรื่องของการทำผ่าตัดเพิ่มเนื้อริมฝีปากนะครับก็วัดตรงจุดตรงกลางนะครับด้านข้างด้านข้างนะครับแล้วก็พลิกเปิดริมฝีปากเนี่ยนะฮะก็คือตรงนี้จะเป็นรูปตัว V นะครับหรือไอ้บางคนจะ ดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาพต่อกันจะเป็นเหมือน W นะครับอันนี้คือรูปตัว V อันนี้คือรูปตัว V นะครับมีทั้งหมด 3V ด้วยกันนะครับ ใน V แรกก็คือว่าอันนี้ก็จะเพิ่มยืดเนื้อขึ้นมานะครับยืดเนื้อดันลงมานะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกระจับลงมานะครับอันที่2คือจะ เพิ่มเนื้อด้านข้าง เพิ่มเนื้อด้านข้างนะครับนะแล้วก็เย็บจากรูปตัว V แบบนี้นะครับเมื่อมันถูกยกขึ้นไปก็จะเย็บเป็นรูปตัว Y นะครับเย็บเป็นรูปตัว Y เพราะฉะนั้นเนื้อตรงด้านบนก็จะถูกเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็น3หัตถการแล้วก็3 result ก็คือว่าผลที่ออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นการเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆพอจะเห็นภาพแล้วก็เพื่อได้ดูว่า สมมติริมฝีปากของเราเนี่ยนะครับควรจะทำแบบไหน มากกว่ากันนะครับแล้วก็จะได้ผลเป็นอย่างไร ขอบคุณครับ